ค้ำหลักให้ได้สวยๆแบบนี้นะคะ1390กระถางที่3 ค่ะ
โอ้ไอ้นี่ฮาร์ปเลยเนาะ
แบบนี้สวย
กระถางที่3ก็
1390
1390ฮาร์ป
กระถางที่4
โอ้อันนี้ก็สว่างอีก
ราคาเดียวกันนะคะ1390
เลือกไม่ถูกแน่นอนเลย ลายเหมือนกันเลยเพื่อน เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะเพื่อน
แต่ใบนี้ออกมาเป็นแบบนี้ลูกค้าให้ลูกค้าดูก่อน
เอา ชอบไอ้ตรงที่แบบ มันมีหลายใบนะครับเนี่ย
ใบหลายใบ
ใครได้ไปเนี่ยเอาแค่เสามาปักเนี่ยแบบ
สวยเนาะ
สวยเลยนุ่น
ดูลายเพราะว่าคัดลายมาให้สวยๆ
มันจะสูงแบบนั้นเลยเพื่อน จริง
1390 กระถางที่4อันนี้กระถางที่ 5
เอา 1390 ถังที่5อยู่ในกระถาง11นิ้ว
12ค่ะ
12
อันนี้ใส่12เพราะว่าให้ลูกค้า เอาไปใส่หลักจะได้สวยๆอันนี้990ค่ะ ไม้คนละสวน
990
ไม้คนละหน้านะคะอัมโบเหมือนกันแต่สวยคนละแบบ ขายตามหน้าไม้นะคะอันนี้990กระถางที่5
เอาสวย
นะคะส่วนกระถางนี้แม่ค้าปลูกเอง
ขายไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ขายค่ะเพราะว่า อันนี้เลี้ยงไว้ก่อน
แต่สวยเนาะ
อันนี้เลี้ยงไว้ก่อน
เอา ถ้าใครอยากได้กี่บาท
อันนี้มันมาเท่ากันนะคะลูกค้าแต่ว่ารากมันไม่เยอะเหมือนพวกนี้ไงเพราะว่าหนูดูรากแล้วหนูก็เลย
อ๋อ เพื่อ
ใช้ขาเพิ่งเปลี่ยนกระถางก็ยังไม่อยากส่งไปให้เดี๋ยวต้องรอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนสำหรับพวกนี้เนาะ
เอา เผื่อมันหมดแล้วเหลือกระถางเดียวก็จองกันได้นะเพื่อน
แต่หนูจะเลี้ยงไว้
แต่จะเลี้ยงไว้
จ้ะมาต่อไปกระถางที่เท่าไหร่ที่6ก็ที่5 6 6 กระถางที่6
ต้นใหญ่เลย เลื้อย
อันนี้1,390กระถางที่6
1,390
ลูกค้าดูใบใหม่ นี่
มันกำลังจะกลางแล้ว
อันนี้ใส่ปุ๋ยอะไรให้แบบว่าสวยมากเลย คนละสวน
สูงด้วย ฮาร์ปด้วย
ที่แบบนี้ลูกค้า1,390
1,390
เข้าเอวแล้วมั้งเนี่ย
สวยอ่ะ
ถ้าส่งมันเกินหรือยัง ถ้าเกินก็คงไม่ได้ขายลูกค้า
น่าจะเกินอยู่
ใช่ถ้าเกินเราจะไม่ได้ขาย เพราะว่ามันจะเสียค่าส่งเยอะนะคะก็ค่ะ ต้องหาจริงๆหลักก็อยู่
เอา
ต่อไปนะคะ เรื่องงดไปยกเลย อันนี้1,290แล้วนะคะ
ละงด1,290
1,290รากมันจะกินดินข้างล่างแล้วนะ
โอ้
นานแล้ว
ใบเยอะ
1,290รวมส่งให้
เอา
นะคะ กระถางที่หนึ่ง ต่อไปกระถางนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเพราะว่าน้องต้องเปลี่ยนแล้วแหละลูกค้า
สีสวยด้วย
จะได้สวยกว่านี้นะคะก็ให้ราคาเดิม
ละมุนเลย
990 บาท
990เอา
990 บาท
สวยเลย
990 บาทโอเค
มาเชลข้างหลังแม่ค้านั่นแหละ
อันนี้เนาะ
คอยนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้
อันนี้
นี่แหละ
สวยไหมลูกค้าสวย
สวย
สวย
เอาอันโบเพื่อน1,390ใช่ไหม
ค่ะรวมส่งให้
เข้าใหม่ล่าสุดสวยๆทั้งนั้นเลยลายแบบ สวยงามมากมา
มาดู
เฉียวนี่ต่อ
อะไรนะพัดโบก
พัดโบกด่างเหลือง
ด่างเหลืองนะคะ
ด่างทอง
ด่างทองด่างทองกระถางที่หนึ่งค่ะ
กระถาง10 นิ้ว
กระถางที่หนึ่งนะคะอันนี้มาเป็นกอเลยลูกค้านานๆจะเจอที นี่ อ่ะ850กระถางที่หนึ่ง
อันนี้850
850รวมส่งให้
ต้นสูงๆแบบเนี้ย
ค่ะตอนนี้มามันเป็นกระถางดำเก่าๆเนาะเพราะว่ามันเลี้ยงนานหนูก็ต้องเนี่ยหนูมาเปลี่ยนกระถางให้ลูกค้า ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
แต่ ปกติเราเห็นพัดโบกตัวเตี้ยๆเนาะ
อยากให้แบบลูกค้าได้ไปสวยๆเนาะ
แต่เนี่ยสูงมากเพื่อน
ค่ะราคานี้ราคารวมส่งนะคะ850 บาท
850
ค่ะรับคู่ก็ลดไป80
เอา
บาทนะคะเพราะว่ามันไปด้วยกันได้
อันนี้กระถางที่หนึ่ง
นะคะใช่รับคู่ลดไปอีก80ถ้าใครรับคู่เนาะอ่ะกระถางที่หนึ่งนะคะ850 บาท
รับคู่ลด80เพื่อน
อ่ะกระถางที่สอง
อันนี้สวย
ลูกค้าดูลายเขา กระถางที่สองนะคะ850 บาทค่ะ
สวยเนาะอันนี้เนาะ สีมันออกทองๆเพื่อน
อ่ะ ยกนี่แบบนี้อ่ะลูกค้าดูอันนี้ก็จะเป็นกอเนาะ
สวยอ่ะ
อันนี้ก็กอมีกอเดียวแต่กอใหญ่ตรงนี้อ่ะลูกค้า
ใช่อันเนี้ยสวย
นั่นแหละเอาไปคู่หนึ่งเลยเนาะอ่ะ โอเคมีแค่สองนะคะมีได้มีแค่นี้
ต่อไปจะเป็นบุษราคำ
อันนี้บุษราคำ
กระถาง11 นิ้ว
ค่ะ
เหลืองพิษ
อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะตอนที่ว่ามันขนขึ้นรถนะลูกค้าแล้วมันค่อนข้างที่จะได้มาเยอะเนาะมันก็จะมีเบียดเสียดกันนิดนึงก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน เนี่ยแบบนี้เนี่ยลูกค้าดู สวยนะ
แต่ต้นมันใหญ่จังไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ ปล่อยราคามีตำหนินิดหน่อยเอาไปแค่นี้นะคะ1,690รวมส่งให้เลย
1690
1,690กระถางที่หนึ่ง
ถางที่หนึ่งเหลืองพิษ
อันนี้เหลืองพีชนะคะ อันนี้เหลือง original ลูกค้านี่ก็สวยเหมือนกัน สวยเนาะใบเด้งๆดีดี
ชอบไอ้ที่มันสูงนะไหมคะเนาะ
นี่แบบนี้นะคะต้นไม่เล็กเลยนะคะ
ใช่ต้นใหญ่ด้วย
ยังไงก็รอดอันนี้สวยลายก็สวยสวย
ใบใหม่มาสวยด้วย
นะคะ ราคาเท่ากันนะคะลูกค้าพิจารณาเองเด้ออ่ะกระถางที่สอง1,690ราคานี้หนูรวมส่งให้
เอา1,690รวมส่ง
190รวมส่งจะไล่ละอ้อมไปอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ่ะมาต่อไปเดลี
มา เดลีเกาหลี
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 เอ๊ะทำไมมันป้ายมันมาอย่างนี้
เดลีเกาหลี
เดลีเกาหลีนะคะอ่ะ
ถาง10 นิ้ว
10 นิ้วตอนได้มากระถางดำไม่สวยแล้วก็เก่าแล้วด้วยหนูก็มาอัพกระถางให้สวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ
เอา
ลายแบบนี้1,290ค่ะ
1290
1,290 บาท
กระถาง10 นิ้วด้วย
ลูกค้าดู10 นิ้วไม่ต้องทำเลยค่ะเลี้ยงยาวๆใส่ปุ๋ยอะไรให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะ1,290มีแค่หนึ่งกระถาง
มีกระถางเดียวด้วย เอา เดลีเกาหลี เดลีไทย
เดลีไทย ลูกเกิด ลูกค้า อันนี้กระถาง20 นิ้วนะคะ อยากให้รู้ว่าเขาใหญ่ได้แค่นี้ <laughs> ถ้าเปลี่ยนกระถางให้ค่าส่งมันจะแพงลูกค้าไปซื้อกระถางแบบสวยๆใส่ให้เขาเนาะ แบบนี้
เอาเพื่อนๆเดลีด่างขาว
ก่อนนะ อย่างนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวแจ้งก่อนลูกค้าดูใหญ่ไหมแบบนี้นะคะ ใหญ่ นะคะ แต่มันจะมีตำหนิที่ใบอย่างนี้เนาะที่ว่าทางสวนอ่ะเขาตัดนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครรับเนาะมันไปถึงอาจจะมีรอยน้ำตาลขอบๆนะคะ แต่ใบใบมาแล้ว นะคะ แบบนี้ ต้นนี้หนูได้มาถูกหนูก็จะปล่อยถูกนะคะ น้องอยู่ในกระถางแค่นี้แต่ว่าลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้ อันนี้กระถาง20 นิ้วนะคะลูกค้าลองพิจารณาดูนะคะ น้องอยู่ในกระถาง20 นิ้วนะคะ
ใส่ให้ดูเพื่อน
แบบนี้ใช่ใส่ให้ดู แต่จะส่งไปเนี่ย
จะไปเปลี่ยนกระถางเอง
ลูกค้าใหญ่
คืออยากให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าใส่กระถาง20
ใช่
นิ้วคือต้นไม้มันจะพอดี
ค่ะถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็น15เนี้ยค่าส่งมันก็จะแพงนะคะ อ่ะ อันนี้หนูขอ 3,990 รวมส่งให้เลยค่ะ90
3,990
ลูกค้าดูใบใหม่ดูใบใหม่
เดลีด่างขาว
ใบใหม่ไม่เผือกไม่อะไรนะคะ มันจะเหมือนใบนี้เลย นี่ใบนี้เลยนะคะ
แต่ลายสเตียมาก
นี่ลายแบบนี้เลยลูกค้าอ่ะ
ไอ้ต้นเนี้ย
3,990 มีแค่1กระถางค่ะ
3,990 มีแค่หนึ่ง
ลองดูนะคะโอเค
เอา
ค่ะต่อไปฝั่งนี้บ้าง
มาฝั่งนี้
มาใบสีชมพูชมพู
กาแล็กซี่
กาแล็กซี่รอบที่แล้วจำได้ว่าขายไปเท่าไหร่มากระถางที่1 590 บาท
590
590 สวย
กระถาง10 นิ้ว
กระถางที่1 590
ถัง10 นิ้ว
กระถางที่2ขายราคาเดียวกันลูกค้าใครอยากได้ตัวนี้มา
อันนี้สวย โอ้
590 ชมพูชมพู
ใช่สวยเนาะ
ลูกค้าสวยมาก
กระถาง10 นิ้วด้วย
ถาง10 นิ้วนะคะ
เอา
แบบนี้เลย
ไม่ผิดหวังแน่ได้ต้น2ต้นนี้ไป
สวยจังเลยอ่ะ590มีแค่2กระถางนะคะ
วานิลา
วานิลา อันนี้หนูมันมีแค่2กระถางเขาให้หนูเลือกไม่ได้ มันต้องเอามาคู่ ถ้าเอามาต้นเดียวเขาก็ไม่ปล่อยให้ ก็ต้องเอามาคู่ มันจะมีต้นหนึ่งเป็นกอ แล้วก็เป็นกอเหมือนกันแต่กอบางๆก่อน อันนี้ไม่ค่อยฟูเท่านี้เนาะ มากระถางนี้ก่อนลูกค้า
กระถาง12 นิ้ว
อันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 ต้น
7 ต้น
7 ต้นมันมากระถางใช่ค่ะ
ในหนึ่งกระถาง
น้องเข้ามากระถางเก่า หนูต้องมาอัพกระถางให้ลูกค้าเพื่อจะได้สวยเพื่อสมกับต้นไม้เนาะ น้องลุงปลูกไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ตอนได้มาเนาะน้องเขาบอกว่า
แทงหน่อขึ้นอีกเยอะ
หน่อเต็มเลยข้างใน
เพื่อนสวยอ่ะ
เขาเรียกว่าเขี้ยวมันเต็มเลยนะคะ
แทบไม่มีตำหนิเลยต้นนี้เนาะ
ใช่สวยมาก
ทาง12 นิ้ว
12 นิ้วหนูได้มาแรงอยู่นะคะตัวนี้เพราะว่ามันสวยอะลูกค้าได้กองแบบนี้เลย
เออแต่ กอใหญ่เพื่อนเอา
ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรรอก็แทงหน่อขึ้นมาอย่างเดียว
ไปตั้งตรงไหนสวยเลยตัวนี้
นะคะตรงนี้ได้มาแพงหน่อยลูกค้า 1,390 บาท
แต่มันคุ้มอยู่12 นิ้วนะเพื่อนๆ12 นิ้ว
7 ต้นในกระถาง
เท่าไหร่นะ
7 ต้น
1,000 เท่าไหร่
1,390 บาท
1,390
หน่อกำลังแทงขึ้นมาเยอะนะคะ
เอา
ก็แบบนี้เนาะ ลูกค้านี่มีอยู่1 2 3 4 ต้น จะบางกว่าต้นนั้นเนาะเพราะว่าเขาให้หนูเหมามาไง
แต่นี่ก็ต้นใหญ่นะ
ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ขอ1,000กับอีก90 บาท
1,090
ค่ะ 1,090 บาทจริงๆมันมาเท่ากันแต่ว่าเขาก็ให้มา
12 นิ้วเหมือนกัน
เพื่อความเหมาะสมแบ่งราคากันไปนะคะ 1,090 บาทอ่ะ
เอา
ต่อไปเป็นกุ้ง
กุ้งลายสวยด่างสวย
มากุ้งกระถางที่หนึ่ง น้องแข็งแรงดูนี่ลูกค้า อันนี้สวยเลยอ่ะกุ้ง
เอา
490กระถางที่หนึ่งค่ะ
490
490กระถางที่หนึ่ง
กระถาง10 นิ้ว
ต่อไปนี้จะใหญ่มาหน่อย อันนี้ขอ590รวมส่ง
590รวมส่ง
ลูกค้าสวยไหม
เอออันนี้สวยใบใหญ่
นี่แบบนี้เลยนะคะ590 บาท
กำลังเลื้อยเลยเพื่อนเอา
590 บาทกระถางที่สอง ต่อไปวินสันมาวินสันขายให้ลูกค้าถูกๆก่อน เอาไป290พอวินสันใบกล้วย
290
แบบนี้นะคะ290รวมส่งให้ลูกค้า
เอา
นะคะเผื่อใครยังไม่มี
290รวมส่ง
290ไม่แพงค่ะ
ถูกด้วย
อันนี้390
อันเนี้ย390
ค่ะอันนี้390นะคะ อันนี้พิโล
ใบพาย
ใบกล้วยหน้าแคบนะคะ390
ใบกล้วยนะแคบ 390
ไปเปลี่ยนกระถาง12 นิ้วสวยๆนะคะลูกค้าสีขาวเนาะไป หนูยกเลยมากระถางที่หนึ่งอ่ะ